สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ สำนักข่าว Xinhua จากประเทศจีนเปิดเผยว่าร้านหมั่นโถวซาลาเปาขนาดเล็กแห่งหนึ่งในเมืองหนานทงมณฑลเจียงซูทางตะวันออกของจีน กลายเป็นจุดหมายที่ได้รับความนิยมในหมู่ผู้รักอาหารการกินรวมถึงคนที่สงสัยใคร่รู้ความสามารถพิเศษเนื่องด้วยมีซึ้งนึ่งสูงชะลูดอย่างเหลือเชื่อ ซึ่งนึ่งดังกล่าวแบ่งเป็น ห้าสิบเจ็ด ชั้นสูงมากกว่า เจ็ด เมตรโดยพนักงานต้องใช้ลิฟต์โดยสารที่ก่อสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะในการจัดเรียงซึ้งแต่ละชั้น ด้านแม่ครัวเผยว่าความต้องการหมั่นโถวซาลาเปาเพิ่มขึ้นมากขณะในช่วงเทศกาลตรุษจีนใกล้เข้ามาจึงต้องใช้ซึ้งนึ่งหลายชั้นแบบนี้ ซูซิ่วผิงผู้เป็นแม่ครัวบอกว่าหมั่นโถวซาลาเปาของเราเป็นแบบดั้งเดิมแป้งหมักด้วยไวน์ข้าวหรือเหล้าจีนทำให้เนื้อหนุบหนับและมีรสชาติพิเศษได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่คนท้องถิ่นและขายดีในช่วงใกล้เทศกาลตรุษจีนทำให้ต้องใช้ซึ้งนึ่งที่สูงกว่าปกติ
我们家是老酵馒头，是老传统的老酵馒头，是九年发酵起来的，好吃，有嚼劲，也香，他们都喜欢吃我们家的馒头。过年的时候，家家户户都要买一点，量也大，农药饭糕一。